สวัสดีครับ ยามแลง มาพ้อกับช่องบ่าวเดนอีสานใต้อีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเดนได้บักหมี่มาครับ 5 กิโลครับพี่น้อง สุกจากต้นครับพี่น้อง สิเป็นบักหมี่หนังครับพี่น้อง แต่บ่าวเดนสิมานำเคล็ดลับดีๆ มาฝากพี่น้อง ว่าการปาดบักหมี่ พี่น้องสิเฮ็ดจั่งใดเมื่อมีดติดยางบักหมี่ สิล้างทำความสะอาดที่ง่ายที่สุด แบบยางบักหมี่บ่ติดกับมีด เดี๋ยวบ่าวเดนสิปาดให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ครับ บ่าวเดนก็ได้ปาดบักหมี่เสร็จแล้ว เบิ่งพี่น้อง ยางบักหมี่ติดมีด ยางผลขนุนเฮาล่ะครับ พี่น้อง ติดมีด แต่บ่าวเดนสิมีวิธีง่ายๆ สิล้างมีดให้พี่น้องได้เบิ่ง วิธีของบ่าวเดนก็สิมี ไฟแช็กครับ ไฟแช็ก พี่น้องก็น่าสิมีติดกระเป๋าเนาะครับ คันพี่น้องไปท่งไปนา มา บ่าวเดนสิสาธิตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ขั้นแรกเฮาไฟแช็กเฮาเนี่ยครับ ลนเลยครับพี่น้อง ลน ลนเลยครับพี่น้อง ประมาณนาทีหนึ่งครับพี่น้อง บ่าวเดนบ่ตัดต่อเลยครับ คลิปนี้ บ่าวเดนสิให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ เลยครับ ว่ายางบักหมี่คือยางขนุนเนี่ย เฮามีแค่ไฟแช็กอันเดียว เฮาก็เช็ดทำความสะอาดได้เลยครับ พลิกอีกด้านหนึ่งครับพี่น้อง ครับ แค่นี้แหละครับพี่น้อง เฮาก็เอาผ้ามา ลูดออกเลยครับพี่น้อง ลูดออกเลยครับ ผ้าเศษ ผ้าหยังก็ได้ครับ ผ้าเศษน้อยๆ เห็นบ่ครับพี่น้อง บ่มีติดครับพี่น้อง สูตรบ่าวแดนนั่น พี่น้องเอาไปใช้ได้เลยครับ มีดเฮาก็งามคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ บ่าวแดนก็มาแนะนำวิธีการล้าง การเช็ดมีดที่ติดยางบักมี่ ติดยางผลขนุนเฮานี่แหละครับ คันมีไฟแช็กอันเดียวก็เรียบร้อยครับ พี่น้องสามารถสิชมคลิปบ่าวแดนได้สองช่องทางนะครับ ช่องทางแรกทาง YouTube ช่องทางที่สองทาง Facebook แฟนเพจบ่าวแดนอีสานใต้ครับ คลิปนี้บ่าวแดนก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ